สวัสดีทุกคน ผม ปอนพัน Channel อีกแล้วครับ วันนี้ ไม่มีอะไรมากก็แค่มาดู พวกเรามาสร้างเกม ไอแอปนี้ฮะ จะโชว์รูปให้ดู ใช่แอปนี้ฮะ ซึ่งผมสร้างเกมประมาณแปด ประมาณเท่าไหร่จะไม่ได้ ผมสร้างเกมตั้ง ไม่ไม่ไม่ใช่สิ ผมสร้างเกม แปดเกมนะ เออแปดเกมแฮม อืม อืมคุณต้อง ต้องเจอ อันนี้ก็ต้องเจอทั่วไปฮะ อันนี้เจอทั่วไปฮะ อะไรฮะ เออไม่ต้อง ซึ่งโอ๊ยแบบจะหมด เออ นั่นก็ช่างมันเถอะ นั่นก็อย่าไปเล่นอีกสามพวกนี้นะ อย่าไปเล่นดีกว่า อีกสามเนี่ยไออันนี้กับไอ้นี้ และอันนี้ด้วย ด้วยไอ ไอสามอันเนี้ย ตรงคุณต้องเล่นเอออันนี้ก็เหมือนกันนะไอไอเครื่องคิดแรกเนี่ย ต้อง สามารถซื้อตรงนี้ก็ได้ เออ ของผมนั่นแหละแหละ มันก็มีแค่นี้แหละครับ ผมมามาแค่ แค่มาแค่เฉยๆก็ อย่าให้มีคนเล่นเยอะมากๆให้ ผมต้องการคนเล่นเยอะมากๆอ่ะ ฉันต้องการมากๆ ฉันต้องการมากๆ ในอนาคต ในอนาคตผมจะอัปเดตเกมหานี่ นี่ผมเป็นแฟนคลับผม Five Nights at Freddy's นะ ผมเป็นแฟนคลับจริง จริง เออ ก็มีเกม Five Nights at Freddy's ภาคสองนะ แต่ ผมกำลังจะอัดคลิปไอ้อันนี้นะ แต่มันต้องแต่มันกดไอ้เนี่ย หัวร้อนเลย นั่นก็ มีแค่นี้นะครับผมก็มาแก้มีปัญหาการ การแค่เอ่อไม่มีอะไร ก็ ลาก่อนนะครับ